ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย
ขอเชิญร่วมงานเทศกาลบุญประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไหว้พระปิดทองขอพรหลวงปู่พรหมชินสีอายุ สองร้อย ปี สร้างสมัยอยุธยาตอนปลาย ณ วัดดอกไม้ ถนนพระรามสาม แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญพระป่าลอยฟ้า ปิดทองไหว้พระหลวงปู่พรหมชินสีในพระอุโบสถ พร้อมถวายผ้าไตรจีวร ถวายสังฆทาน บูชาแผ่นทอง โพเงิน โพทอง ตักไข่ปลาพาโชคการกุศล ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ทำบุญโลงศพให้ผู้ยากไร้ ตักบาตรบูชาพระประจำวัน บูชาพระศิวลี พระสังกัจจาย และบูชารอยพระพุทธบาทจำลอง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว เริ่มงานวันที่ เก้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชม ชิม ช็อป กับร้านค้าอาหารมากมาย ทุกค่ำคืน ชม ดนตรีลูกทุ่ง หมอลำ พร้อมนักร้องนักแสดงมากมาย มหรสพสมโภชตลอดงาน วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีเปิดงาน ชมการแสดงของสภาวัฒนธรรมยานนาวา จบการแสดงแล้ว ชมการแข่งขันตะกร้อลอดบ่วง วันที่ สิบ มีนาคม ชมศิลปิน ก๊อปปี้โชว์ แอดคาราบาว พงษ์สิทธิ์คัมภีร์
เมตตามหามงคลแด่สาธุชนศิษย์หลวง
เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวันเพื่อนฝูงทุกคน
วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ชมศิลปิน ไอติมไหทองคำ
ขัดสนเรื่องเงินก็มีอังเคิล support ติดขัดเรื่องเงินก็มีอังเคิลดูแล
วันที่สิบสอง มีนาคม ชมศิลปิน เก๋ไก๋ไหทองคำ
อยู่ดีๆก็เป็นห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 วยบ่สวงอาการมันเป็นคือจังปวงปวงคือจังบ่สำบาย
วันที่ สิบสาม มีนาคม พบกับศิลปินมหาชน ปอยฝ้ายมาลัยพร
งึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจัก
พร้อมด้วยหญิงวึ่งยายแหวง วันที่ สิบสี่ มีนาคม สนุกสุดมันกับรำวงย้อนยุค ปะทะศิลปินไหมไทยใจอีเกิ้ง
ขอเสียงแน่ครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้
วันที่ สิบห้า มีนาคม สนุกกับรำวงย้อนยุค คณะหลวงพ่อไพรดำ พี่บูล พี่บูลทองมิวสิก
ขอบคุณครับ ก้าวหน้าเสียจริงเมืองไทย มองทางไหนเฮือนดังเมืองสวรรค์
พร้อมพาบุตรหลานเที่ยวสวนสนุก ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุน บ้านลม บ้านผีสิง
ครั้ง หนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดดอกไม้ ถนนพระรามสาม แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร สนใจค้าขายติดต่อได้ที่คุณสนิท โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สาม หก เจ็ด หก สาม เที่ยวงานใหญ่ได้กุศลแรง ต้องมาเที่ยวกันให้ได้นะครับ